ครับสวัสดีครับมื้อนี้พ้อกันที่ช่องทาง YouTube ครับสำปาปี นี่พาท่านมาเบิ่งการเตรียมงานครับ ของวัดพุทธประดิษฐ์สรงนํ้าหลวงปู่ใหญ่ครับพึ่งเป็นประเพณีของชาวโพนทอง ที่สืบทอดมาแล้วครับ เป็นร้อยๆปีว่าได้ครับการเตรียมงานของเพิ่นงานที่มีขึ้นที่6ที่7พฤษภาคม 65ครับ มีหมอลำดัง เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงวิรพงษ์วงศิลป์ระเบียบวาทศิลป์ครับ พร้อมปิดทองหลวงปู่ใหญ่ครับ ครับผมจะพาเบิ่งบรรยากาศภายในวัดครับนี่แหละครับ ศาลาการประเรียนหลังใหญ่ครับ ประดับสวยงามครับ วิหารหลวงปู่ใหญ่อยู่ครับเพิ่นอยู่นี่เพิ่น นี่นะครับประดับในวัดสวยงามครับ เป็นเตือนตื่นตาตื่นใจของพี่น้องครับที่เสมาสรงนํ้าหลวงปู่ใหญ่ เพิ่นจัดได้ยิ่งใหญ่ครับ ภายในวัดเพิ่นครับ สวยงามครับ เอาท่านใดสิมาปิดทองหลวงปู่ใหญ่ก็เชิญเด้อครับเด้อ นี่แหละครับบรรยากาศภายในวัด สวยงามครับ นี่ก็ เพิ่นประดับ ผ้าครับอยู่เต็นท์ ประลัมพิธี ปีละเที่ยครับ แต่ว่า 2-3 ปีเราเพราะมันไม่ได้จัดเพราะว่า โควิดแหละครับปีนี้เพิ่นที่จัด นี่ทางขึ้นวิหารครับ หลวงปู่ใหญ่เพิ่นสถิตอยู่ทางพุ่นครับ เป็นพระประธานอยู่วิหารหลังนี้แหละครับ เตรียมงานครับ
ตกแต่งดีดา เหีย ไม่จังมาดแมนสมแต่งแต่งยอมา ขอแทนผู้ขาย สี มี หอย
เชิญได้ครับเด้อ ทุกท่านครับ นี่ครับการเตรียมงานมีฮอลลอตเตอรี่ขายครับ <laughs> นี่สุดแนว เอางานสิมีขึ้นวันที่6ที่7ครับที่8พฤษภาคม 3 มื้อครับ เอาครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องสำปาปี๋ของเฮาทาง YouTube Facebook TikTok สุดท้ายนี่ สวัสดีครับ